ครับสวัสดีตอนเที่ยงครับมื้อนี้ อากาศมันร้อน คิดอยาก บักแงวครับ นี่ บักแงวเรา เพิ่นบอกว่าต้นนี่เพิ่นปลูกเองมันหวานมีรสชาติหวานบ่ส้มปานใด เพิ่นว่าเดะ นี่ครับแจ่วคนมาแล้วแจ่วใส่ปลาแดกแจ่วน้ำเรา สิมาเด็ดใส่จั่งซี้เลยเรา นี่ครับ หมากแงว แต่ว่า ผมกินผมสิบ่ร้อนในเดะ มันเสียเวลา มันสิเป็นผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง บ่มักร้อนในอยู่แล้วกินไปแล้วเราจึงขับถ่ายออกมาเอา นี่ บีใส่แจ่วจั่งซี้เลย ผู้ใดทันได้กดติดตามช่องคักขนาดอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับและกดกระดิ่งกด Subscribe นำ นี่ หมากแงวบักไม้ตามฤดูกาล นี่ครับคนมา นี่ครับ กินบัด เครื่องซักผ้าครับ หวานส้มครับ ออกหวานๆส้มๆ แซ่บๆ ทั้งหวานทั้งส้ม กินตอนร้อนๆแดดๆ แก้วินแดดก็ได้ บ่แม่นว่าผมกินนี่ผมสิมากินเลยเดะท้องว่างผมกินบ่แม่นเดะผมกินข้าวมาก่อนเดะผมจั่งกิน เพราะว่าย้านมันท้องเสียนะนั่น โอ้ยส่ำนี้น้ำลายแตกว่ะ ทองหยด กินบ่ มามา คักอีกแล้ว หมากแงวเฮานี่ล่ะ สิเบิดล่ะ มีอยู่สองพวง กินหลายพวง ฮ้อนครับ เทิงฮ้อนเทิงโรคภัยก็หลาย ไปไสก็ยาก ร้านอาหารก็ ต้องซื้อมากินเรือน แต่เฮ็ดแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันสิเฮ็ดให้คนระมัดระวังตัวขึ้นมากกว่าเก่า แล้วก็การใช้ชีวิตก็สิได้ มีสติขึ้น คนสิบ่ประมาท มาเข้าดีทิศ จักถ้วยแล้ว
สามครับ
3 โล ห่วยคือมาหลายแท้ บ่กินอีหลีติ มาแหม หวานอีหลีแต่ว่าบ่ส้มปานใด รวมๆแล้วก็ทั้งหวานทั้งส้มล่ะ คักคัก ผมสิบ่ หลอนในเด้อผมสิบ่คายในผมลืดเลย ความหมายน่ะ เผื่อมีคนถามว่าคือบ่หลอนใน มันหลอนยาก กินเพราะมันซ่วงๆซื่อๆนี่นะ ผลไม้ตามฤดูกาล จักหน่อยก็บุญบั้งไฟตั่วเดือนหน้าเนาะ โอ้ย ส่ำนี้ก็ส่วงแล้วครับ เอาเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ย เด่นเด้อหน้าเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ เอาล่ะ ท้องเสียซะเนาะ